เอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน คือเห็นบ่ชัดตัวเด้อจ้าพี่น้อง เอากล้องเขาไว้พี่ ลูกบ่กินข้าวคุณยาย เห็นบ่พี่น้อง มื้อนี้อันพาคุณยายกินตำหอยแครง เออ นี่หมกฮวกจ้ะ อุ้ยเรากินกับข้าว อ้าวสมาชิกมาแล้วพี่น้อง เอาคุณแม่หวัดดีเร็ว
สวัสดีจ้า
หวัดดีจ้าเบิ่งพี่น้อง เจอกันอีกแล้ว ฮ้อนเฮียแตก กินรถแม่กินรถ ก็สิกินหยังกินเลย หอยนางรมก็มีเลยบ่กินดอกพี่น้องอื่น แช่แข็งไว้ละ นี่ไงหนูแก่ไปแล้ว ยายเรามักอยู่ด้วยหอยแครง เฮียแตกพี่น้องจะว่าสิแล้ว ตำมาม่ากุ้งสดมาม่าอยู่ใส่ใส่แตงใส่ เอ่อหอยแครงไป ยายมักแต่เดียวแนวมื้อนี้ แต่บ่ให้กินหลาย ให้กินสี่โตพอ ห้าโต
ละ
<laughs> ฮะ
ฮะ
ยายขี้แตกติ
ว่าเป็นหยังดอกนะ
บ่เป็นหยังดอกเนาะกินกิน กินกินหอยนางรมวันนี้ตัวใหญ่นะแต่ว่าจะกินหอยนางรม เลยไม่กิน หลายอย่าง เซ็ง เซ็งหยังปฏิพี่น้องเซ็งซื่อๆ <laughs> เซ็งเซ็งของแพงแต่ว่าสิกัดเออกัดใจซื้อได้เลยพี่น้อง อืม ใส่แจงขึ้นทำไม ให้เรานางทางนี้เพราะว่าเราขวา ต่างคนต่างขวา น้ำไว้โดนแล้วอืดเลย พี่น้องไม่เห็น คือแค่ไงพี่น้อง ช้อนไงแม่
ลงที่
อืมจะกินอะไรอ่ะ ตักกิน มะเขือเทศด้วยน่ะ นี่เป็นสิ ต้มมะม่า ซ่อมซ่อมซ่อม นี่ไงซ่อมแม่หนูให้ เอาซ่อมเนี่ย ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้เลยเนี่ยทำอย่างนี้เลย นั่นแหละกุ้งกุ้งให้กินตัวเดียว กุ้งสด กุ้งไม่ได้ลวกได้ไหมเนี่ย
เป็นมั่งหรอก
แต่ซ้ำนี่ก็หัวปั่นแล้วยาย กินโลดคือก้อยกุ้งบ้านเฮานั่นล่ะ บ่มีพยาธิคือกุ้งบ้านเฮาเด้ กินเลย กินระยองกินเลยอย่ากินระยองพี่น้อง นี่หมกหวกพี่น้อง ไปไปสอน ไปทำตลาด บ่เห็น นี่ไง ยายมาเผ็ด มันอืด อืดมากๆแต่ว่าสิอันเอาลงมาได้ ไปเอามาม่าใส่ไว้โพดบางหันบ่ได้เทใส่อัน อันนี้นึกว่าเจ้าของแล้วเวียก ลองเบิ่งหอยนางรมกันนะ สมปูสมปุยให้ขี้แตกซะกูก็ได้ มาพี่น้องมา เอาหอยอันเอาขวดมาให้นะ อืม ไม่ได้ไปเก็บผักกระถินพี่น้องไม่ได้เกี่ยว อืม ซ่อมยืมซ่อมคุณยาย ใช่แหละ แม่หมดกี่ตัวแล้ว อืม
อืมเป็น เอาละ
อืม
เอาละเลย
เอากุ้งอีกบ่
เอา
บ่ก็กินข้าว บ่ก็กินข้าว
เขา
อืมกินเลย ห้ามห่วงหน้าพะวงหลังตัวเองกิน มาพี่น้อง ก่อนสิกินข้ามเนกอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเด้อพี่น้องเลย ขอบคุณหลายๆจ้า รักน้อยๆขอให้รักนานๆเหมือนเดิมจ้าพี่น้อง มันก็ซื้อบ่ซื้อนี่คือว่ามันต้องซื้อบอกให้เราหยับมาใส่กล่องแล้วก็บ่หยับ บางคนแบบสิว่า หืมใส่แต่หน้าเจ้าของ
กล้องแม่เด้
ผู้แม่จังบ่อยากหยับมา บ่เห็น
เห็นอยู่
ไม่รู้ว่าอาหารเผ็ดข้อยละกินเข้มเลยพี่น้อง ใส่ละแม่จะคือว่าเผ็ดข่อยคือบ่เผ็ด อืมบักพริกแดงยังครึ่งอยู่บ่เผ็ด กินข้าว มันจะสดมาม่านี่เดี๋ยวกุ้งเอาอีกบ่เนี่ย กุ้งดิบ กุ้งทะเลมันดีกว่ากุ้งตามคลองนะแม่ กุ้งตามคลองนั่น หน่อยยำยาง มันเป็นพยาธิได้กุ้งตามคลอง อืม ปวดปาก บ่หางไว้ กุ้งสดได้ดีพี่น้อง อืม คุณยาย ให้นั่งขัวแล้วล่ะถนัดแล้ว ถ้ากินได้ซ้ำนั่นล่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมว่าคืออันบ่ตักให้ยายแน่ คือไปไกลยายแท้อีกละ อืม มา หืมหาอะไร นี่มา อะไรนี่มา
อืมอืม
เกี่ยวหอยแครง
เอ้ย <coughs> เคลียร์เขามา
อืม
เคลียร์เขามาไว้
ไม่อยากกินหลาย มาพี่น้องมา อืม กุ้งพี่น้อง น้ำหมามุน
พอเลย
อืม เอา ทำไมต้องบอกหนูล่ะ แม่ กินน้ำเองวะไม่ได้ตักหรอปะ
ไปหาละจะไปกินเอาละ
ไปกินเถอะเดี๋ยวค่อยมาหวัดดีก็ได้ เป็นห่วงท่านผู้ชม <laughs> อืม ปกติหอยแครง ยายมักคัก กินห้าหกตัวห้าตัว ห้าตัวกุ้งสองตัว มกหวก แล้วจนยายสงสารลูกยายกะ <laughs> กดไลค์ให้เด้อพี่น้องกดติดตามให้แหน่ ข่อยบ่เผ็ดแหมอืม ข่อยละงงงง พอแล้วแม่
อะไร มาแกง
อยากได้หอยอีกบ่อยากให้กิน
บ่บ่กิน นี่แม่
<laughs> กลัวยายไอ้นี่ ยายกินเยอะแล้ว กุ้งสดกับสองโต ไม่ได้ลวก ลืม เปล่า <laughs> อาหารพิเศษแล้วคือหมกหวกพี่น้อง ว่านกินผู้เดียว เผ็ดแต่นาย บักพริกบ่เผ็ดแดงก็ซื้อแดงบ่เผ็ด ไอ้ว่าสองเข็มนะพี่น้องเนาะ ว่า ขึ้นหอดกันหายขึ้นหอดกัน แล้วจำหวก มกหวกพี่น้องเบิ้ง อูไหมพี่น้องอู อูหวก อุ้ยคำใหญ่ๆเลย อืม อร่อย ทำเองแซ่บเอง ไปซื้อกระดาษมาแล้ว ยังไงกะ ฝากให้ด้วยพี่น้องมื้อนี้กะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนลาพี่น้องไปก่อนเลยจ้ะคุณแม่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีจ้า บาย